เมื่อวานนี้ผมไปสังสรรค์ในวันเกิดเพื่อน แล้วผมออกจากบ้านเร็วนิดนึง ผมออกจากบ้านช่วง สิบเจ็ดนาฬิกา ผมก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆเพื่อนสังสรรค์วันเกิดนี่อายุปาเข้าไป สี่สิบแปดเนี่ยนะฮะ สังสรรค์วันเกิดเนี่ยจัดในผับฮะ คืออยากดื่มเหล้า ซึ่งไม่เป็นไรผมก็ไปดื่มด้วยนะฮะ ก็ไป happy birthday เพื่อนก็มีความสุขดี enjoy กันดี แต่ว่าบังเอิญเนี่ยความที่มันเป็นผับเนี่ยมันก็เลยเปิดทุ่มครึ่งอ่ะใช่ไหมฮะซึ่งก็สนุกดีแล้วผมก็ enjoy ความรู้สึกที่ได้มีการตรวจบัตรประชาชนด้วย เพราะว่าผับแห่งนี้อยู่ย่านบรรทัดทอง แล้วก็บรรทัดทองผมก็แทบจะไม่เคยมีโอกาสไปเดินเลย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โซนแบบวัยรุ่นน่ะนักศึกษานิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอื่นๆเนี่ยมักจะเดินท่องเที่ยวแล้วก็หาอาหารกิน ซึ่งปรากฏว่าผมเห็นร้านอาหารดีๆเยอะแยะมากมายในในถนนบรรทัดทอง เมื่อก่อนในสมัยวัยเด็กอ่ะผมเคยไปนะถนนบรรทัดทองในสมัยวัยเด็กเนี่ยจะขายอุปกรณ์กีฬาขายรองเท้าสตั๊ดฟุตบอลขายฟุตบอลขายถุงมือโกอะไรเงี้ย ถ้วยฟุตบอลอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้กลายเป็นเหมือนกับว่าที่สังสรรค์ปาร์ตี้แล้ววายแบบดีมากแล้วเมื่อวานนี้ก็ลมเย็นคราวนี้ก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายซึ่งก็น่ารับประทานแต่ว่าเมื่อวานนี้ไปนั่งในผับ ไปนั่งในผับวันเกิดเพื่อนทุ่มครึ่งแต่ว่าสิ่งที่คุยและสิ่งที่เจอในผับหลังทุ่มครึ่งไปเนี่ยไม่ใช่ไฮไลท์นะไฮไลท์เมื่อวานนี้คือตอนเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาขอตรวจบัตรประชาชนด้วย ซึ่งผมรู้สึกเออดีว่ะดีว่ะที่มันมีนโยบายเช่นนี้ไม่ใช่เขาไม่ได้ตรวจเพราะว่าหน้าผมเด็กนะฮะเพราะว่าหน้าผมไม่เด็กแต่ว่าเขาตรวจเพราะว่าเขาเข้มงวดไม่ให้คนซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะสามารถไปเที่ยวผับบาร์ได้ซึ่งอันนี้เป็นนโยบายที่ผมอยากจะชมเชย เพราะว่าถึงแม้ว่าบางทีมันเหมือนกับว่าหน่วยงานรัฐไม่ได้ไปสั่งให้ตรวจอย่างเข้มงวดอะแต่ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ของผับเขาตรวจเองอะก็แสดงว่าเออเขาคือไม่ต้องมีใครไปกวดขันเขาตรวจเองก็ดีดีดีอันนี้ผมดีใจแต่ว่าเมื่อวานนี้บังเอิญความที่เพื่อนนัดทุ่มครึ่งแล้วผมออกไปห้าโมงเนี่ยผมขับรถผ่านกว่าจะไปถึงบรรทัดทองเนี่ยผมก็เลยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไปตรวจดูพื้นที่ซึ่งมันเป็นห้างใหม่ซึ่งเจ้าของเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้วสร้างออกมาได้อย่างสวยสดงดงามเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนการมีสวนสาธารณะกลางกรุงอ่ะที่ติดแอร์สำหรับคนไทยซึ่งไม่นิยมห้างหรือคนต่างชาติซึ่งไม่เข้าใจว่าในเมืองไทยทำไมต้องมีห้างให้คนเดินเนี่ยคำตอบง่ายๆก็คือว่ามันประหยัดแอร์ฮะคือคนส่วนใหญ่ไม่สามารถนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็เปิดแอร์ได้ทั้งวันทั้งคืนเพราะว่ามันสิ้นเปลืองค่าไฟฟ้า แล้วเมืองไทยถ้าไปเดินข้างนอกแล้วไม่ได้เดินในห้างเนี่ยมันแค่ร้อนนะฮะแล้วมันก็สกปรกมันสกปรกเพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บนท้องถนนถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นเวลาผมเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวในเมืองไทยอ่ะเขาก็พยายามเดินข้างถนนเหมือนกับเวลาเขาเที่ยวในประเทศเขาเอง แต่อันนั้นเพราะว่าเขายังไม่เคยเดินบนข้างถนนในประเทศไทยนานๆเพราะว่าถ้าเคยเดินบนถนนในประเทศไทยนานๆก็จะรู้ว่าพอเดินไปในที่สุดเนี่ยฝุ่นก็จะเข้าตาเข้าปอดแล้วมันก็จะแสบ มันไม่ใช่เรื่องของ physical fitness สมัยที่ผมฟิตจัดๆนี่นะฮะอายุประมาณ สิบแปด อะไรเงี้ยเอาจริงๆผมเดินจากสยามสแควร์ถึงสะพานพระโขนงอ่ะผมเดินได้แล้วไม่ไม่ยากด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ยากคือฝุ่น มันไม่ใช่ความสกปรกบนแผ่นดินนะมันคือความสกปรกของอากาศซึ่งมาจากท่อไอเสียรถยนต์คราวนี้นั่นคือเหตุผลเลยที่ทำไมห้างเนี่ยมันต้องมีเยอะในกรุงเทพไม่ใช่เพราะว่าให้คนไปซื้อของเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีกำลังซื้อที่จะซื้อของอะไรในห้างคนไทยเนี่ยรวมทั้งตัวผมด้วยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยชนชั้นกลางไทยเนี่ยขออภัยเราไม่มีปัญญาซื้อของในห้างหรูๆ ไม่มี ไม่ว่าจะเป็น The One บางกอกหรือเกสรพลาซ่าหรือ Central Embassy หรือสยามพารากอนหรือ เอ็มควอเทียร์คนไทยชนชั้นกลางแทบจะทั้งหมดรวมทั้งผลเราไม่มีปัญญาซื้อของในห้างฮะเรามีปัญญาแค่ซื้อกับข้าวกินในห้างฮะแล้วก็เดินตากแอร์ฮะเพราะฉะนั้นผมจะต้องขอบคุณพระท่านเสี่ยเจริญสิริวัฒนภักดีนะฮะ เพราะว่าผมจะชมเชยห้างวันบางกอกว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี้ยแอร์เย็นมากเลยอะแล้วก็มีอะไรให้ปลื้มดูเยอะดีแล้วก็ปลื้มบังเอิญชอบเข้าไปนั่งจิบกาแฟในโรงแรมห้าดาวแล้วปลื้มรอทั้งอันดัสแล้วก็ริชอยู่แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่ไปที่วันบางกอกเนี่ยเขาเปิดแค่ในโซนซึ่งเป็นตัวห้างแล้วก็มีร้านอาหารซึ่งเปิดเยอะแต่ผมจะชมนิดนึงผมจะรีวิวอย่างจริงจังก็คือว่าทุกคนเข้าใจดีว่าห้างมันเป็นพื้นที่ซึ่งให้คนสามารถเดินตากแอร์ได้แล้วก็หาอาหารกินนะฮะแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากเวลากลุ่มต่อต้านระบบทุนนิยมเนี่ยกลุ่ม เอ็น จี โอ ต่อต้านระบบทุนนิยมเนี่ยก็จะมองว่าทำไมเมืองไทยมีแต่ห้างทำไมต้องไปเดินห้างแล้วก็มีเจ้าสัวอยู่ไม่กี่คนอย่าคิดอะไรมากเลยฮะ ไอ้เรื่องผูกขาดอะมันก็ต้องแก้มันแก้ได้หรือเปล่าล่ะผมก็อยากให้แก้มันแก้ไม่ได้ไง แล้วท่านผู้ชมที่ประเภทแอนตี้นายทุนใหญ่อาจจะบอกว่าปลื้มไปชมเสี่ยเจริญทำไมอยากได้อะไรเหรอ ผมไม่ต้องอยากได้อะไรฮะ ผมผมไม่ต้องการเลยทั้งสิ้นนะฮะแล้วผมไม่ชอบให้คนมาให้อะไรผมด้วยฮะแล้วผมยืนอยู่บนลำแข้งตนเองผมได้ครับผมเป็นคนซึ่งไม่สามารถกระตุ้นได้ด้วยเงินฮะแต่สิ่งที่ชัดเจนคืออย่างน้อยเราพลเมืองชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยมีอีกแห่งหนึ่งให้ไปเดินที่ตากแอร์แล้วก็หาข้าวกินได้ มันมีไว้เดินตากแอร์ฮะ ไม่ได้มีไว้เดินซื้อของ ก็เมื่อวานนี้ผมไปเดินตากแอร์หนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะไปวันงานวันเกิดเพื่อนคืองี้ผมรีวิวจากใจนะรีวิวจากใจคือถ้าผมไม่ชอบผมก็จะบอกว่าเดินแล้วมันไม่โดน ต่อให้ห้างเป็นของเสี่ยเจริญเนี่ยถ้าผมเดินแล้วผมไม่ happy ผมก็จะบอก แล้วก็จะให้คนไปบอกด้วย แต่เมื่อวานนี้ผมเดินแล้วผม happy ผมเดินแล้วผม happy ผมคิดว่า layout ภายในเนี่ยมันโล่งมันสว่างไสวมันเชื่อมต่อระหว่างแต่ละร้านได้ดีแล้วที่สำคัญที่สุดคือที่จอดรถเวลาลงไปมันไม่รู้สึกคับแคบที่จอดรถสว่างไสวและกว้างขวาง แล้วยิ่งไปกว่านั้นผมหวังว่าเขาจะรักษานโยบายนี้ไว้อันนี้ผมชม The One บางกอกเลยในที่จอดรถของ The One บางกอกเนี่ยที่ผมบอกว่ามันไม่คับแคบแล้วมันโอโถงเนี่ยโอเค แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมผมอยากจะให้เขารักษานโยบายนี้ไว้เลยเขามี golf cart เนี่ยมีคนขับเป็นรถไฟฟ้ากอล์ฟอะเล็กๆอะที่ใช้ในสนามกอล์ฟอะมารอรับคนที่ลงจากรถแล้วก็ขับพาไปส่งตรงที่ขึ้นลิฟต์ขึ้นบันได ปลื้มยกนิ้วให้เลย เป็นห้างเดียวที่มีการให้บริการนี้ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปก็ไม่ได้ซื้อของหรอกไปซื้อข้าวกินเพราะของมันราคาสูงเกินไปกว่าชนชั้นกลางที่จะมีกำลังซื้อ แต่ไม่เป็นไรคือเขาให้บริการดีไงแล้วที่จอดรถสว่างไสวแล้วก็กว้างขวางแล้วก็มีรถกอล์ฟมารับ นะฮะคราวนี้ผมก็ปฏิเสธรถกอล์ฟที่เขามารับเพราะว่าผมเป็นคนซึ่งชอบเดินมันจะได้ออกกำลังกาย ไม่ชอบความสบายนะฮะเป็นมนุษย์ซึ่งปฏิเสธความสบายนะฮะชอบเดินแบบเจอฝุ่นเยอะๆเนี่ยยิ่งยิ่งอดทนดีอะไรเงี้ย masochistic นิดๆนะฮะ แต่ว่าคือคือ enjoy มากวันบางกอกเมื่อวานนี้เดินแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ดูความเชื่อมต่อของร้านแต่ละร้านแล้วก็ร้าน Starbucks Reserve สวยมากไม่ได้เข้าไปดื่มแต่สวยมาก แล้วก็มีจัดเป็นพาเหรดข้างในผมไม่รู้ว่าคนออกแบบคือใครแต่คนออกแบบออกแบบได้ดีแล้วไม่ทำให้รู้สึกว่าคนที่เดินอึดอัดแล้วไม่ทำให้มีความรู้สึกว่าต้องซื้ออะไรด้วย ทำให้มีความรู้สึกว่าอยู่ในสวนสาธารณะอารมณ์แบบไฮพาร์คแต่ว่าเป็น indoor mall ที่แอร์เย็นเฉียบเลยแล้วสวยแล้วเจ้าหน้าที่พี่ๆข้างบนน่ะซึ่งเป็นรปภหรือเป็นคนซึ่งคอยดูแลอะไรเงี้ยพอผมถามอะไรเขาก็ตอบทั้งๆที่เขาจำผมไม่ได้ด้วย จำผมไม่ได้ด้วยแต่ว่าตอบผมดีด้วยอ่าดีใจ ถ้าจำผมได้แล้วตอบผมดีก็อาจจะไม่เกี่ยวกับการให้บริการเพราะว่าเขาอาจจะจำผมได้โดยส่วนตัวแต่นี่จำผมไม่ได้แต่ว่ายังคุยกับผมดี ผมจะยกตัวอย่างสองพื้นที่ซึ่งผมไปเดินแล้วไม่ happy ที่สถาปนิกคิดเยอะเกิน แล้วก็เดินวกไปวนมาแล้วก็งงแล้วก็มึนงง สองที่นั้นคือธัญญาปาร์คธัญญาปาร์คเนี่ยซึ่งผมเคยไปหลายครั้งเพราะว่าเวลาทำหนังสือเดินทางทำที่ธัญญาปาร์คเนี่ยธัญญาปาร์คเนี่ยสถาปนิกคิดใหญ่ แล้วก็ออกแบบสวยมากซึ่งอยู่บนถนนศรีนครินทร์แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นสถานที่เช่าของกระทรวงต่างประเทศมาเช่าให้คนทำหนังสือเดินทางแล้วก็ตอนนี้ผมไปลงทะเบียนของกองทุนประกันสังคมอ่ะที่ผมใช้บริการสุขภาพประกันสุขภาพเขาอยู่เนี่ยผมก็ไปที่ธัญญาปาร์คธัญญาปาร์คในที่สุดเนี่ยจะมีหน่วยงานของรัฐมาเช่าเยอะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่นิยมสำหรับ shopper ไปเดินแล้วเพราะมันเดินวนข้างบนแล้วมันเหนื่อยมันงงมันเหนื่อย ซึ่งพอสร้างไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ คือเวลาคิดเกี่ยวกับการออกแบบพื้นที่ซึ่งเป็นห้างในไทยเนี่ยไปคิดแบบเหมือนกับว่าอยู่ในประเทศเมืองหนาวเนี่ยไม่ได้ คิดว่าอยู่ในประเทศเมืองหนาวเนี่ยมันจะออกแบบให้มีพื้นที่ซึ่งไม่มีแอร์แล้วเดินวนไปวนมาสวยๆ คิดแบบนั้นไม่ work เพราะว่าเมืองไทยมันเป็นเมืองร้อนที่คนอยากจะอยู่ในโซน indoor มีแอร์ตลอด แล้วต้องการความกว้างในแบบที่ผู้หลักผู้ใหญ่อายุเกิน สี่สิบ พอไปเดินเนี่ยถ้ามันวนมากอ่ะมันมึน แล้วผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่ไปเดิน ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่อายุเกินกว่า สี่สิบ คือคนซึ่งมีกำลังซื้อ เพราะฉะนั้นอย่างธัญญาปาร์คก็เลยเป็นที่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 คนไม่ค่อยไปเดิน มันก็เลยไม่ work ทั้งทั้งที่ vision ของสถาปนิกเนี่ยสวยงาม สวยงามแต่ว่ามันไม่ใช่ for environment ภูมิอากาศไทย อีกที่หนึ่งซึ่งคล้ายๆกับธัญญาปาร์คซึ่งผมไม่ happy ที่ผมแวะไปเดิน ไม่ใช่ไม่สวยนะสวย แต่ว่าพอเดินแล้วมันมึนแล้วมันงงก็คือมาเช่มาเช่ไม่ใช่บอนมาเช่ตรงประชาชื่นนะไม่ใช่ อันนั้นประสบความสำเร็จ แต่ผมพูดถึงมาเช่ที่อยู่ตรงทองหล่อ ที่มาแทนที่เวิร์งเวิร์งเก่าของสยามฟิวเจอร์เดเวล็อปเมนต์สยามฟิวเจอร์เดเวล็อปเมนต์เคยออกแบบเวิร์งนั้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเบอร์เกอร์คิงแล้วก็มีไอติมของ อร่อยๆไอติมของยี่ห้อที่คนไทยทำขึ้นมา พี่พี่ ใช่พี่อะไรพี่ปลาป่ะที่ทำอ่ะจำไม่ได้ละไอติมนั่นแหละ ไอติมที่มีไอติม มีท็อปส์ด้านล่าง แล้วก็มีเบอร์เกอร์คิงแล้วก็มีสตาร์บัคแล้วมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ร้าน แล้วก็มีร้านไวน์ร้านหนึ่งอะเวิร์งนั้นในปัจจุบันตรงทองหล่อกลายเป็นมาเช่ สร้างขึ้นมา ห้า ชั้น แล้วถ้าเดินเข้าไปมันก็จะวนขึ้นวนลง คอนเซปต์คือสร้างเพื่อให้คนมาเช่าที่มาเช่าห้อง พอมาเช่าห้องมาเช่าที่แล้วจะได้รายได้ แต่ปรากฏว่าคนมันไม่เดินเพราะเดินแล้วมันมึนงง คนทองหล่อซึ่งมีกำลังซื้อส่วนใหญ่ตรงนั้นเนี่ยอายุมาก พอเขามาเดินตรงนั้นเนี่ย อย่างผมไปเดินรอบนึงเนี่ย ผมเดินวนไปวนมา ผมมึนงงเลยว่าผมมาเดินหาอะไรวะ แต่ว่าเมื่อวานเดินวันบางกอก แล้วผมยกนิ้วให้เลย ผมไม่รู้ทีมของลูกเสี่ยเจริญคนไหนทำแต่ว่าคนที่ออกแบบเขารู้ว่าคนกรุงเทพต้องการอะไร เขารู้ว่าเวลานักท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวในเมืองไทยเหนื่อยๆที่อื่นน่ะนักท่องเที่ยวไปเที่ยววัดพระแก้วเสร็จ ไปเที่ยวเยาวราชเสร็จ เขาต้องการอะไร เขาต้องการบรรยากาศอย่างในเดอะวันบางกอกเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับผมวันบางกอกผ่านฮะ ผ่านเมื่อวานนี้ ดีมาก การออกแบบสิ่งที่เดินไปเดินมาและ happy แล้วทำให้คนกลับไปอีกเนี่ยนั่นคือการออกแบบห้างที่ work ในเมืองร้อนอย่างไทย ที่คนต้องกลับไปอีกเป็นประจำไปกันได้ทุกวี่ทุกวันเพื่อไปตากแอร์ซื้ออาหารกินแล้วก็บางครั้งถ้ามีเงินเหลือซื้อของบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูวันบางกอกได้รับการออกแบบแผนแม่บทโดย Skidmore Boeing และ Merrill ร่วมกับบริษัทสถาปนิก สี่สิบเก้า จำกัด และบริษัท Plan Associate ใช้เงินลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาททำให้เคยเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้จำนวนเงินลงทุนสูงที่สุดในวงการอสังหาริมทรัพย์ไทย แทนที่ไอคอนสยามซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนที่สถิติจะถูกทำลายลงโดยโครงการ The Forestier The Forestier อันนี้ก็แพงนะฮะ อันนี้ก็ลงทุนเยอะกว่าอีก ทำสถิติ Forestier เนี่ยลงทุนปาเข้าไปทำลายสถิติของ The One Bangkok อีก Forestier อยู่บนถนนบางนาตราดนะครับ คนไหนซึ่งไม่เคยมาก็ลองขับมาดูได้ อันนี้ก็หรูหราไฮโซเช่นเดียวกัน วันบางกอกเปิดไปอย่างไม่เป็นทางการวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา แต่ว่าเปิดอย่างเป็นทางการพิธีเปิดที่เป็นทางการคือ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ พื้นที่ที่เปิดให้บริการในวันดังกล่าว ซึ่งก็เป็นพื้นที่ซึ่งเปิดแล้วเมื่อวานนี้ที่ผมลองไปเดินดูก็คือมีส่วนค้าปลีกหลักคือ Parade แล้วก็ The Stories รวมถึงอาคารสำนักงาน สาม นะฮะ Tower สาม ของเขา แล้วก็มีอาคารชุดเพื่อการพักอาศัย The Residence at One Bangkok แล้วก็อาคาร The Wireless House at One Bangkok สวนและพื้นที่เปิดโล่งทั้งหมด พื้นที่เปิดโล่งด้านที่อยู่ริมถนนพระรามสี่เขาตกแต่งสวน landscape ต้นไม้ต่างๆ ได้งดงามมาก อันนี้น่าชมเชย มีความเป็นศิลปะมากในการที่ผมคิดว่าทำให้คนทั่วไปสามารถเดินถ่ายรูปได้ คือเวลาบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งมีงบเยอะเขาลงทุนในพื้นที่แล้วเขาทำให้สวยแล้วคนทั่วไปเดินได้ฟรีเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรซึ่งไม่เสียหายเลย คือทุนในไทยอ่ะเป็นทุนที่มีการผูกขาดหลายเรื่องและต้องต้องถูก break up ด้วยอำนาจรัฐใช่ แต่ว่าในสิ่งที่เขาทำได้ดี ผมคิดว่าที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยทั่วไป ก็เป็นสิ่งที่ไม่เสียหาย มันแทบจะเป็นสวนสาธารณะฟรีเปิดด้านนอก ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเดินแล้ว happy นะฮะเมื่อวานนี้แต่เมื่อวานนี้มืดผมเลยไม่ได้เดินถ่ายรูปด้านนอก แล้วก็โรงแรมซึ่งจะมีแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะฮะเมื่อวานที่ผมเห็นคือ Andaz Andaz ก็เป็นโรงแรมหรูแต่ว่ายังไม่ได้เปิด จะมีโรงแรมซึ่งเป็นเครือ Fraser Suites เฮ้ยจะมี Ritz Ritz มาป่ะ Ritz มาด้วยอ่ะ Ritz Carlton จะมาด้วย Ritz Carlton จะมาด้วย Fraser Suites จะมาด้วย One Bangkok Tower ซึ่งเป็นอาคารสูงสุดในโครงการก็จะเปิดให้บริการในในอันดับถัดไป เพราะฉะนั้นที่เป็นไฮไลท์หลังจากนี้ก็จะมี Andaz Fraser Suites Ritz นะฮะ Ritz น่าจะเป็นโรงแรมที่หรูที่สุดในประเทศไทย หรูเท่ากับ Ritz คงจะเป็น Four Seasons ซึ่งเป็นของทีมธุรกิจของคุณบีเตชะอุบลเนี่ยนะฮะอยู่ตรง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อันนั้นน่าจะหรูระดับเดียวกับ Ritz ละแต่ว่า Ritz คงจะเป็นตัวท็อปนะฮะเมื่อมาเปิดตรงนี้ แล้วก็จะมีตึกซึ่งน่าจะเป็นอาคารที่สูงที่สุดของโครงการ The One Bangkok Tower ด้วยสำหรับสถานที่นี้เนี่ยนะฮะทั้งย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นสวนลุมไนท์บาซาร์ซึ่งสวนลุมไนท์บาซาร์เนี่ยในยุคสมัยที่ผมเคยไปเดินเนี่ยถือว่าเป็นตลาดกลางคืนแห่งแรกในกรุงเทพมหานครก็ว่าได้จริง ๆ มันก็มีตลาดอื่นนะที่เป็นตลาดกลางคืนแต่ว่าโอเค แต่ถือว่ามันก็ใหญ่อะมันตั้งอยู่บนที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ บริเวณหัวมุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของสี่แยกวิทยุ บริเวณถนนพระรามสี่แขวงลุมพินีเขตปทุมวัน แล้วก็ยังมีพื้นที่ติดกับสวนลุมพินีทางทิศตะวันตกด้วย ในสมัยนั้นสวนลุมไนท์บาซาร์เป็นที่นิยมนะฮะ เป็นที่นิยมเพราะว่านอกเหนือไปจากการที่คุณสามารถไปเดินซื้อของสไตล์ไทยๆได้เนี่ย ก็จะมีพื้นที่ซึ่งเป็นบางกอกฮอลล์ซึ่งรู้จักกันในนาม บี อี ซี Tero Hall ตามชื่อเจ้าของในขณะนั้น ปัจจุบันคือ Tero Entertainment แต่ว่าตอนนั้นเป็นศูนย์ประชุมแล้วก็เป็นคอนเสิร์ต ความจุ หกพัน ที่นั่งตอนนั้นก็มีการจัดคอนเสิร์ต แล้วก็มีโรงละครโจหลุยเธียเตอร์ด้วยนะฮะ เป็นหุ่นละครเล็กซึ่งเขาจัดเป็นโชว์พิเศษ หลังจากสวนลุมไนท์บาซาร์ปิดลงโรงละครโจหลุยได้ย้ายไปอยู่ที่เอเชียทีคนะฮะ คนไหนสนใจก็ไปเอเชียทีคได้ถ้าจะดูละครโจหลุยซึ่งเป็นละครหุ่นละครเล็ก ซึ่งก็ก็เป็นเป็นเป็นงานที่น่าน่าติดตามนะฮะอันนั้นอยู่ที่เอเชียทีคแต่ว่าสวนลุมไนท์บาซาร์เนี่ยเป็นการใช้พื้นที่ซึ่งในปัจจุบันเป็นเดอะวันบางกอกส่วนถ้าคุณต้องการทราบว่าก่อนสวนลุมไนท์บาซาร์เป็นอะไรเนี่ยในสมัยเดิมก็คือเป็นโรงเรียนเตรียมทหาร เป็นโรงเรียนเตรียมทหาร นะฮะเพราะฉะนั้นจากโรงเรียนเตรียมทหารมาเป็นสวนลุมไนท์บาซาร์มาเป็นวันบางกอกเปลี่ยนมาเยอะนะฮะเปลี่ยนมาเยอะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าคุณย้อนกลับไปในสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่ เนี่ยนั่นคือยุคสมัยแรกที่โรงเรียนเตรียมทหารจัดพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างโรงเรียนเตรียมทหารขึ้นบนพื้นที่นี้แหละบนถนนพระรามสี่แขวงลุมพินีเขตปทุมวันตอนนั้นใช้เลขที่ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ พระรามสี่ลุมพินีปทุมวันกรุงเทพมหานคร ซึ่งเดิมเป็นที่ตั้งของกองสัญญาณทหารเรือ มีพื้นที่ สามสิบห้า ไร่นะฮะสามงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวาหลังจากได้สร้างโรงเรียนเตรียมทหารเสร็จเรียบร้อยแล้วย้ายมาอยู่ถนนพระรามสี่นะครับปีเดียวกันคราวนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพบกและกองร้อยทหารสื่อสารซ่อมกำลังบำรุงเขตหลังกองบัญชาการทหารบกได้ย้ายออกจากพื้นที่ที่อยู่ต่อเนื่องกันโรงเรียนเตรียมทหารจึงได้รับพื้นที่ด้านทิศตะวันตกและทิศเหนือเพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ด ไร่และ หกสิบสอง ตารางวารวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ เก้า ตารางวาเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผู้บัญชาการทหารสูงสุดณเวลานั้นได้พิจารณาว่าสภาพแวดล้อมต่างๆของโรงเรียนเตรียมทหารได้เปลี่ยนแปลงไปโดยพื้นที่โดยรอบกลายเป็นย่านชุมชนหนาแน่นทั้งยังมีสภาพแวดล้อมเป็นมลพิษอีกทั้งพื้นที่ของโรงเรียนเตรียมทหารมีข้อมูลจำกัดต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตนักเรียนเตรียมทหารและพัฒนาโรงเรียนเตรียมทหารด้านต่างๆในอนาคต จึงได้ปรึกษากับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ตั้งโรงเรียนเตรียมทหารถึงการย้ายที่ตั้งโรงเรียนเตรียมทหารไปยังสถานที่ตั้งแห่งใหม่ที่เหมาะสมซึ่งได้รับการสนับสนุนการก่อสร้างจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โดยได้มอบให้บริษัท Christiania Nielsen ไทยจำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทในเครือของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ต่างๆของโครงการย้ายโรงเรียนเตรียมทหารรวมทั้งเสนอแนะพื้นที่ตั้งโครงการใหม่ในที่สุดได้เลือกพื้นที่ตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเป็นที่ตั้งโรงเรียนเตรียมทหารแห่งใหม่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพบกเจ้าของพื้นที่มอบพื้นที่ให้ดำเนินการ สอง องพันสี่ร้อยหกสิบ ไร่ เป็นผลให้โครงการก่อสร้างเรียนเตรียมทหารแห่งใหม่เกิดขึ้น ก็เลยทำให้ในที่สุดแล้วเตรียมทหารเนี่ยไม่ต้องมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นในกรุงเทพตรงถนนพระรามสี่ลุมพินี ก็เลยเปิดโอกาสให้นำพื้นที่นั้นมาให้มีการจัดสรรเช่าต่อเป็นสวนลุมไนท์บาซาร์ซึ่งหลังจากสวนลุมไนท์บาซาร์ปิดไปก็เลยนำพื้นที่นั้นมาจัดสรรให้มีการเช่าต่อโดยวันบางกอก เอาจริง ๆ แล้วถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกเนี่ยนะฮะในตัว plan concept ของวันบางกอกเนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรม แบบผสมใจกลางกรุงเทพมหานคร ในจำนวนพื้นที่ หนึ่งร้อยแปด ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ โดยที่มีบริษัทวันบางกอก ชื่อเดิมของวันบางกอกคือเกษมทรัพย์วัฒนะนะฮะเป็นผู้พัฒนาโครงการและมีการบริหารโดยวันบางกอกโฮลดิ้งซึ่งเป็นกิจการร่วมทุนระหว่าง ที ซี ซี Asset และ Fraser Property เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาย่านพระรามสี่ของกลุ่ม ที ซี ซี ของเสี่ยเจริญเนี่ยนะฮะซึ่งเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ก็แนะนำให้ไปเดินตากแอร์ฮะแล้วก็แนะนำ Starbucks Reserve ร้านมันโรแมนติกสวยดี อลังการดี ส่วนอาหารอร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยหลายร้านคงจะค่อยๆ ทยอยเปิดเมื่อวานผมไม่ได้กินที่นั่น เพราะว่าผมแวะไปกินที่ผับย่านบรรทัดทองทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นวัยรุ่น เลี้ยงวันเกิดอายุ สี่สิบแปด ของเพื่อน จากสมัยวัยเด็ก